E-book คืออะไร สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมแบงค์นะครับกับช่วงที่มีชื่อว่าเขียน E-Book ฮุกเงินล้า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 นกันอีกแล้วนะครับก็หลายๆคนนะครับถามเข้ามาเนาะคำถามนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากๆเลยนะในเพจ โค้ชแบงก์ BookExpert นะครับซึ่งเป็นเพจของผมเองนะครับซึ่งเพจนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของเทคนิคการเขียนนะครับการสร้างรายได้จากการเขียนรวมถึงการต่อยอดเป็น E-Book เป็นหนังสือเล่มนะครับทุกรูปแบบเลยที่เกี่ยวกับการเขียนนั่นเองทีนี้เนี่ยหลายคนถามเข้ามาว่า E-Book คืออะไรนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับว่า E-book เนี่ยคืออะไรกันแน่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะว่า E-book เนี่ยมันจะต่างจาก Book ยังไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอาแบบง่ายๆเลยนะ E-book เนี่ยก็คือ Electronic Book หรือว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือใช่ไหมครับมันก็จะเป็น paper เป็นกระดาษแบบนี้นะครับเปิดไปทีละหน้าทีละหน้าแบบนี้ส่วน E-book เป็นแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับ E-book เนี่ยเราสามารถเปิดผ่านสมาร์ทโฟนได้หรือ iPad Tablet Notebook หรือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับผมแล้วมันต่างจาก book ยังไงนะครับมันต่างจากหนังสือยังไงซึ่งจริงๆนะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ต่างกันหรอกนะครับในยุคนี้แค่เปลี่ยนจากกระดาษเนี่ยไปอยู่ในนี้นะครับก็สำหรับคนที่รักโลกนะครับหรือว่าพกพาไปไหนสะดวกคือเรามีมือถือกันอยู่ในมืออยู่แล้วใช่ไหมเราก็สามารถเปิดอ่านแบบนี้ได้ข้อแตกต่างอย่างที่ผมบอกในเพจโค้ชแบงค์อยู่บ่อยๆนะครับข้อแตกต่างเนี่ยมันคือพฤติกรรมคนอ่าน E-book กับอ่านหนังสือเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเวลาที่อ่านในหนังสือเล่มจะถนอมสายตากว่าแล้วสามารถที่จะอ่านได้นานกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น E-book เนี่ยคนที่อ่าน E-book ครับเขาต้องการอะไรที่สั้นกระชับและเรียบง่ายเข้าใจง่ายเน้นแบบอ่านเพื่อแบบทางลัดเลยนะครับอ่านอะไรที่แบบขอเร็วๆได้ปะขอแบบทางด่วนเลยขอแบบสั้นๆกระชับยิ่งมีรูปภาพเยอะๆได้เนี่ยยิ่งดีรวดเร็วที่สุดให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วเอาไปทำตามนะครับเป็นแบบนี้สิ่งหนึ่งที่คนที่อยากจะเขียน E-book เป็นของตัวเองนะครับเอา key นี้ไปเลยนะถ้าคุณอยากเป็นนักเขียน E-book ที่ประสบความสำเร็จคุณต้องมองว่า E-book ของคุณเนี่ยเป็นทางด่วนให้กับคนอ่านคุณคุณจะต้องอธิบายยังไงก็ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านการเขียนใช่ไหม 1 ใช้ตัวหนังสืออธิบาย 2 ใช้รูปภาพอธิบาย 3 ใช้ QR code เพื่อลิงก์ไปหาวิดีโอของคุณเพื่อเป็นภาพประกอบเป็นวิดีโอประกอบได้ทั้งหมดเลยและนี่ก็คือคำตอบนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า E-book คืออะไรนั่นเองนะครับก็น่าจะหายข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับผมแล้วสำหรับใครนะครับที่ติดปัญหาอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับการเขียนหรือการทำ E-book การทำหนังสือนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะดูผ่านทางเพจโค้ชแบงค์หรือว่าดูใน YouTube นะครับผมในช่อง Writer Class นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคต่างๆในการเขียนและก็การทำ E-book รวมไปถึงการทำหนังสือในยุคออนไลน์นี้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม